เริ่มเลย
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ ก็พวกเรานะคะ Top 5 UIU 2024 ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะก็เป็นยังไงบ้างพี่นาตาเลียขำมงใหญ่เลยปีนี้
อะไรนะ ก็
หลังจากที่กดดันมานานหลังจากที่บอกว่าเออมาทำไม่มาทำไมทำไม
ใช
speech แบบนั้นแบบนี้เป็นไงสะใจไหมคะ
ใช่ ก็อันดับแรกเลยก็ดีใจนะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือนาตาเลียจะยุติการประกวดจบที่มงสี่นี้แล้วค่ะ แล้วก็การประกวดครั้งหน้าจะเป็นการประกวดต่างประเทศละค่ะ
โอ้
ใช่ อะไรนะคะอันนี้ก็คือนาตาเลียเก็บ ACDC Drag Race Thailand นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจแล้วก็ Universe is You ก็คิดว่าจบแล้วค่ะที่ไทยก็รอดูว่าเราจะไป ต่างประเทศในนาม UIU ได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ต้องรอดูนะคะ
โอ
แต่ก่อนที่เราจะไปประกวดเนี่ยนาตาเลียคิดว่าคงจะต้องมาช่วย
้
TPN เนี่ยในการทำเวทีประกวดต่างๆ เพราะว่าตอนนี้ธุรกิจของ TPN ก็ออกมาเยอะมากนะคะเราก็อยากจะเป็น
ค่ะ
กลไกฟันเฟืองอันนึงเนาะที่เข้าไปช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่ค่ะ
แล้วเราก็มองเห็นว่าไอ้เรื่อง ครีเอทีฟต่างๆที่อยู่ในธุรกิจเนี้ยค่ะมันสามารถยังต่อยอดได้อีกค่ะ
ใช่แล้ว ถูกต้องเลย
อยากให้พี่นาตาเลียเล่านิดนึงครับว่า ทำไมคิดว่าแบบตัวเองถึงจะเป็นคนตอนนี้ครับ
อันดับแรกเลยเราคิดว่าแบบทุกคนคงคิดเหมือนกันนะคะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมงในวันนี้แล้วทุกคนก็ทำ หน้าที่ของตัวเองที่ดีที่สุดค่ะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยนาตาเลียคิดว่า ความสำเร็จบนเวทีการประกวดนะคะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าหลังประกวดแล้วเป็นไงนะคะก็คือการที่เราชนะเป็นอันดับหนึ่งหรือได้มงใหญ่นะคะแต่หลังจากนั้นมากกว่าค่ะที่จะเป็นตัวบอกเหตุผลว่าแล้วเราจะทำอะไรต่อหลังจากนี้จริงๆแล้วตอนนี้ธุรกิจใน TPN มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วมันก็มีทางออกหลายๆอย่างด้วยซึ่งศักยภาพของเราทั้ง5คนเนี่ยก็จะเก่งเป็นคนละด้านนะคะสามารถที่จะมีปุโกะเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าใช้เครือข่ายของมีเดียต่างๆได้นะคะหรือน้องสุเนี่ย จากโคราชเนี่ยบางทีเราอาจจะแบบย้ายฐานทัพไปเก็บตัวที่โคราชหรือ
เอ
อ๋
เปล่านะคะหรืออันนี้
อค่ะ
อ
ก็คือถือว่าแบบว่าเป็นสาย speed อีกคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ
เลือดใหม่เลือดใหม่
ตอบปัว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 แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะหลายคนในกระแสโซเชียลเนี่ยอาจจะมองว่าแบบคุณเพชรเนี่ยมาทำไมนะคะแล้วมีประเด็นอะไรกับนาตาเลียหรือเปล่านาตาเลียอยากให้มองเรื่องนี้มันเป็น entertainment นะคะมันเป็นระหว่างทางที่ต่างต้องใช้กลยุทธ์ในการช่วงชิงมงกุฎค่ะแต่สุดท้ายพอเราเข้ามาอยู่ใน5คนแล้วค่ะเราก็ต้องทำงานร่วมกันอยู่ดีคืออยู่กับว่าบุคคลนั้นน่ะจะมีความสามารถทางด้านไหนแล้วก็ใช้ตรงนั้นให้เป็นประโยชน์กับองค์กร TPN ค่ะ
อื
เห็นรองหนึ่งบ้างครับน้องสู่กับการกลับมารอบนี้ทะลุถึงรองหนึ่งเลยรู้สึกไงบ้างฮะ
ม
ก็อย่างที่น้องสุได้บอกไปอะค่ะว่าจริงๆแล้วที่นี่ก็ เวที Universe is You เปรียบเสมือนความสุขที่มองเห็นได้แม้ในยามที่หลับตาค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ตัวน้องสุเองอยากจะ มันอาจจะฟังดูโลกสวยมากแต่มันคือการส่งต่อแรงบันดาลใจน้องสุเป็นคนหนึ่งที่ต้นทุนต่ำมากเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคำว่าต้นทุนต่ำมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ดูน่าสงสารแต่ว่าจริงๆแล้วน้องสุเชื่อว่าทุกความฝันนะคะ เราควรได้รับโอกาสเมื่อโอกาสกลับเข้ามาแล้วเราควรทำโอกาสนั้นอย่างเต็มที่ให้ถึงที่สุดเพราะว่าสุดท้ายแล้วเหมือนที่พี่นาตาเลียบอกอะค่ะมงกุฎก็เปรียบเสมือน เครื่องประดับเรือนกายแต่จริงๆแล้วเครื่องประดับเรือนใจก็คือ สิ่งที่เราจะส่งมอบต่อค่ะ
โอ
ใช่ค่ะ
ดี้มาก
มาถึงรองสองบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างแฟนนางงามจับตามองว่าโอ้โหเป็นม้ามืดนางปาดนางทุกอย่างจากแบบกระแสจะไม่ได้เปรี้ยงป้างแต่พอมาวันนี้ทุกคนเห็นฝีไม้ลายมือแล้ว
โอ้ ค่ะ
คิดว่ารู้สึกไงบ้างคะ
ได้เลยก็ก่อนอื่นเลยหนูพกแอร์มาด้วยพกมีดปาดเค้กมาด้วยวันนี้นะคะทำมีดปลุกอุ้มหนาวมาแล้วแล้วก็ปาดหน้าเค้กด้วยวันนี้ก็ฝากหนูนะคะ
เออ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆแฟนนางงามทุกๆคนเลยนะคะหนูประกวดเป็นเวทีแรกเลย แล้วก็มาถึงตรงนี้หนูดีใจมากๆเพราะว่าหนูทำเต็มที่ทุกวันทั้งความสามารถต่างๆที่หนูมีเนี่ยหนูใส่สุด แล้วก็ได้มาถึงรองสองหนูดีใจมากๆแล้วค่ะ แล้วก็พร้อมทำงานกับ TPN แบบตลอดไปแล้วค่ะ
อ่า
หนูว่าได้อีกจริงๆ ถ้าเกิดว่ายาวไปต่อถึงอีก2-3วันหนูก็ไปต่อได้นะคะ
อีก2-3 วันนะ
ขอบคุณค่ะอีก2-3 วันได้เลย
ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างการกลับมารอบนี้มาถึง
ค่ะ
top 5เลย
ก็ดีใจนะก็เป็นการปลดล็อกตัวเองนะจริงๆแล้วอย่างที่บุโกะบอกแหละครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็แล้วแต่วันนี้นะบอกตรงๆเลยว่าดีใจมากๆเลยถ้าเกิดเห็นจากการประกวดในปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยมันก็แตกต่างกันแบบมากเลยทีเดียวจริงๆเราเป็นดาราเป็นนักแสดงคนก็จับตามองอยู่แล้วว่าเรามีสิทธิ privilege หรือเปล่าแต่การประกวดครั้งนี้มันทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าการประกวดทุกคนเท่าเทียมกันคนมามีความฝันทุกคนมารวมตัวกันได้รับโอกาสจากแม่ปุ้ยและก็
อืม อืม
TPN วันนี้ตำแหน่งที่บุโกะได้บุโกะถือว่าบุโกะภาคภูมิใจมากๆแล้วก็จะเอาตำแหน่งนี้กลับไปต่อยอดค่ะแล้วก็สานต่อความฝันให้กับน้องๆรุ่นต่อไปแล้วก็เชื่อว่าเราทั้ง5คนบุโกะ
อืม
น้องสุเฮียนาตาเลียแล้วก็หนูเด็กน้อยของ
ค่ะ
สูตี้
แม่ ซูตี้แล้วก็พี่เพชรเนี่ยก็จะต้องมีอะไรดีๆสร้างสรรค์สังคมอย่างที่บุโกะบอกค่ะว่า เราได้รับโอกาสแล้วเราก็ควรจะคืนต่อสังคมแล้ววันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆจริงๆไม่รู้จะพูดอะไรค่ะแต่ว่ารู้สึกบอกว่า ถ้าใครได้เห็นตั้งแต่วันแรกก็คงจะรู้ว่ามันเหนื่อยมากจริงๆกับการประกวดเราไม่ได้มาแบบ มาเล่นๆกันนะทุกคน44คนมีต้นทุนที่สูงมากบางคนอยู่ต่างจังหวัดบางคนเป็นแก๊ปบางคนต้องขับรถ 400-500 โลมาเพื่อมาสานความฝันวันนี้เราทุกคนเนี่ย
อืม
ต่างก็มีความฝันเดียวกันดังนั้นเนี่ยวันนี้อยู่ตรงนี้แล้วก็ พร้อมที่จะทำอะไรเพื่อสังคมกลับไปบ้างและเชื่อว่าพี่เพชรก็มีอะไรอยากจะบอกทุกคนเหมือนกัน
อ่าใช่ค่ะ
เชิญค่ะ
เยสบ้าง
สำหรับเพชรนะคะมันเกินความคาดหมายมากๆเพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้เป็น1 ใน 5นะคะแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณท่านคณะกรรมการแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่เชียร์พี่เพชรมาโดยตลอดเวลานะคะพี่เพชรฝ่าด่านแล้วก็ความกดดันเยอะแยะมากมายนะคะเพื่อที่จะเอาตัวเองมาพิสูจน์ตรงนี้ว่าเราสามารถทำได้หรือเปล่าแล้วก็วันนี้พี่เพชรได้เห็นพลังจากแฟนคลับทุกๆคนนะคะแล้วก็พี่เพชรจะเอาแพลตฟอร์มเนี่ยนะคะเพื่อพัฒนาตัวเองแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นพี่เพชรสัญญานะคะอาจจะไม่สมบูรณ์แบบที่สุดแต่พี่เพชรเชื่อว่าองค์กร TPN แล้วก็พวกเราทุกคนจะสามารถพัฒนาไปพร้อมกันได้แล้วก็พี่เพชรฝากด้วยนะคะให้โอกาสพี่เพชรพี่เพชรยินดีที่จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ให้ทุกคนได้เห็นขอบคุณสำหรับ TPN แล้วก็ขอบคุณ Universe is You มากๆที่พี่เพชรได้แสดงความเป็นพี่เพชรอีกด้านหนึ่งให้กับทุกคนขอบคุณค่ะ
โอ้ ค่ะ
น่าจะอยากฝากอะไรอีกไหมคะสุดท้ายแล้ว
อยากจะฝากไว้นะคะ ก็ติดตามการทำงานของพวกเราทั้ง 5 คนนะคะ ในรุ่นนี้เราหวังเป็นอย่างนี้ว่าอย่างน้อยที่สุดค่ะ Universe is You ปีหน้าไม่ง่ายแน่ๆ
อ่า
การันตีเลยนะคะ
ไม่ง่ายแน่ๆจริงๆ
<laughs> มันจะไม่ง่ายค่ะ เมื่อมีพวกเรา 5 คนอยู่นะคะมันต้องโหดกว่านี้ แล้วอีกสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะเราอยากจะให้เห็นว่าการประกวดนางงามเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะคะ
ค่ะ
เราสามารถทำให้มันมีสาระได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ create มันยังไง เพราะนาตาเลียเชื่อว่าอันนี้มันเป็น Creative Economy อย่างหนึ่งค่ะ ที่สามารถจะใช้ต่อยอดเศรษฐกิจเมืองไทยได้นะคะ รอติดตามว่ามันจะมีอะไรแล้วเราจะรู้จักกันมากขึ้น เข้าใกล้หากันมากขึ้นค่ะ แล้วก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะคะ เมื่อไหร่ที่ Universe is You หรือองค์กร TPN เนี่ยมีข่าวเราก็จะเชิญทุกท่านมาค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เห็น Universe is You เวอร์ชันปีหน้า ที่รับรองการันตีเลยว่าพวกเราจะเอาคืนน้องรุ่นใหม่ค่ะ
มันต้องทำให้แบบว่าผู้ประกวดในปีหน้าคือต้องแบบเตรียมใจดี
ใช่คือเอาเรียกว่าเราเปิดโอกาสให้ทุกคนนะคะ
ถูกต้อง
แต่ถ้ามีอะไรดีควักออกมาให้หมดค่ะ สิทธินั้นอาจจะเป็นของคุณก็ได้
เออซึ่งแน่นอน
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณนะคะ